สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊ะเอ๋นะคะจ๊ะเอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมกับอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่น Ford Ranger สี่ ประตูนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Stormtrak สี่คูณสอง นั่นเองค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ ให้กำลังแรงม้ามาที่ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดให้มาถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองค่ะสำหรับค่าตัวคันนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะว่า Stormtrak มีอะไรให้น่าค้นหาบ้างนะคะสำหรับในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ที่เป็นรุ่นนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าสีดำแต่เป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ของ Ford ที่มีขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้ยังมีระบบในส่วนในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุดมาให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวกล้องหน้าเอ่ยแล้วก็ในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ในส่วนของตัวระบบเบรกอัจฉริยะมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขับตามรถคันหน้าด้วย แล้วก็ตัวนี้ยังมีในส่วนของตัวเรดาร์จับตรวจในเรื่องของจับในเรื่องของตัวคนเดินถนน และก็จักรยานให้ด้วยมาพร้อมกับตัวระบบเบรกอัตโนมัติมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยตัวที่เป็นกันชนด้านหน้าเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะคะชายกันชนด้านล่างก็จะตัดเป็นสีโครเมียมนะคะ ตรงนี้สีโครเมียมแล้วก็เดินได้เดินคลิปด้วยเป็นสีแดงให้นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมดสำหรับตัวเซ็นเซอร์นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด หก จุดให้นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวระบบไฟแบบ Matrix แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ไฟตัวนี้นะคะสามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วย แล้วก็ยังปรับระบบสูงต่ำอัตโนมัติให้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีไฟ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะคะ ตัวนี้ไฟตัวนี้นะคะทำงานร่วมกับตัวไฟสูงนั่นเองค่ะ ถ้าลูกค้าตบตัวคันโยกนะคะไปที่ไฟสูงไฟ เอ ยู เอ็กซ์ ก็จะเปิดติดขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ข้างละ สาม ดวงนั่นเอง มีทั้งหมด สอง ข้างนะคะ แล้วก็มาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ใส่ในเรื่องของตัวคิ้วล้อมาให้นะคะ แต่เป็นคิ้วล้อที่ทำเป็นสีดำเงามาให้นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ มาให้นะคะ เป็นแม็กสีดำนะคะ ตัดด้วยคลิปสีแดงมาให้นั่นเอง ตัวยางนะคะจะอยู่ที่สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Stormtrak เลยนะคะ ต้องบอกว่ามีรุ่นนี้รุ่นเดียวที่เป็นลายล้อแม็กแบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้ยังเป็นรุ่น Euro ไฟว์ มาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่น Euro ไฟว์ นะคะ สังเกตง่ายๆเลยว่าตัวด้านข้างเนี่ยจะไม่มีคำว่าเทอร์โบนั่นเองค่ะ จะตัดตรงนี้ออกไปเลย แต่ว่าช่องระบายอากาศก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็ตรงมุมกระจกตรงนี้นะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ อยู่ตรงซ้ายมือเนี่ย จะมีในส่วนของตัวเตือนนะคะ ตัวนี้จะเป็น blind spot นะคะ เตือนจุดอับสายตาที่มองไม่เห็นทางด้านข้างให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวไฟนะคะตัวนี้จะมีไฟส่องสว่างด้านข้างให้ด้วยนะคะ เวลาเราดับเครื่องยนต์นะคะ เปิดประตูรถนะคะ ไฟดวงนี้จะติดขึ้นนะคะ ไว้ส่องสว่างสว่างที่พื้น พื้นถนนให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างประตูนะคะ รุ่น Stormtrak พิเศษอย่างมากเลยนะคะ ในส่วนของตัวหนังสือนะคะที่เพิ่มมาให้เป็นหนังสืออังกฤษแล้วก็ปั๊มคำว่า Stormtrak นั่นเอง เป็นตัวหนังสือสีดำตัดด้วยสีแดงนั่นเองค่ะ ตัวชายบันไดเหยียบด้านข้างก็มีมาให้แล้วนะคะ ที่เป็นสีดำให้นั่นเอง แล้วก็ความพิเศษของรุ่น Stormtrak ที่เหนือกว่าตัว Wildtrak นะคะ จะได้มาเป็นตัวราวหลังคาราวหลังคาตัวนี้จะค่อนข้างใหญ่นะคะ ใหญ่กว่ารุ่น Wildtrak แล้วก็สามารถปรับได้ด้วยนะคะ จะมีตัวปรับนะคะด้านบนนะคะ สามารถวางพวกเรือพายักได้นะคะ หรือวางพวกเป็นเหล็กแท่งยาวๆก็ได้นะคะ สามารถปรับองศาได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวฟิล์มเนี่ยติดตั้งให้เป็นฟิล์มแบบพิเศษเลยนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกให้นั่นเองค่ะ ตัวนี้ความเข้มเป็นสีดำนะคะ อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนั่นเอง ติดตั้งตัวกันสาดมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว roll bar ด้านหลังนะคะ ความพิเศษกว่า Stormtrak อีกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้สามารถปรับในเรื่องของตัว roll bar ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถปรับได้ เดี๋ยวปรับให้ดูนะคะ ก็ ดันตรงนี้นะคะ ให้สุดนั่นเองนะคะ สามารถปรับได้ ห้า ระดับนั่นเองค่ะ สามารถปรับได้เลยนะคะ ว่าเราวางของชิ้นยาวๆไว้ตรงไหนนะคะ ก็สามารถปรับเองได้เลยเนาะ เลื่อนได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นไฟที่เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ไฟตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี แบบเต็มดวงนะคะ ด้านข้างก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ที่เป็น Blind Spot ตรวจจับวัตถุด้านข้างให้ด้วยนะคะ ที่แจ้งไปเมื่อกี้จะทำงานร่วมกับตัว ตัวที่เป็นตัวเซ็นเซอร์ตัวที่อยู่มุมกระจกด้านข้างนั่นเองค่ะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะสำหรับรุ่น Stormtrak ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ แต่ว่ามีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด หก จุดนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวฝากระบะท้ายเนี่ยจะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะที่เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรง แล้วก็ยังให้ในส่วนของตัว ชาร์จนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ปลั๊กไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะคะสำหรับสายแคมปิ้งนะคะ ซื้อคันนี้ไปก็คุ้มมากๆเลยสำหรับรุ่น Euro ห้า นะคะ ความพิเศษของเขาที่ได้มาจะเพิ่มมาในส่วนของตัวไฟ zone lighting มาให้ด้วยนะคะ สามารถปรับให้ติดตำแหน่งไหนก็ได้นะคะ สามารถติดได้ถึง สี่ ตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็ยังมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถล็อกในเรื่องของตัวฝาท้ายได้ด้วยนะคะสำหรับตัว Stormtrak นั่นเองนะคะ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของตัวโลโก้เพื่อให้รถมีมิตินะคะ เพิ่มในเรื่องของตัวสติกเกอร์นั่นเองนะคะ เพื่อให้รถมีมิติแล้วก็เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถแกะออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับภายในด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารตอนหลัง ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายด้วยสีแดงนั่นเอง แล้วก็ปั๊มคำว่า Stormtrak นะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยยังมีในช่องเสียบสาย ไฟนะคะ สองร้อยสามสิบ โวลต์ให้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้โดยสารตอนหลังอยากจะใช้ในเรื่องของชาร์จพวกโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย มีมีตัวเสียบสายชาร์จ ยู เอส บี แล้วก็ Type C มาให้ด้วย แล้วก็ยังเป็นแอร์หลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้าง สำหรับด้านหน้านะคะก็ตัวนี้นะคะรุ่น Stormtrak ให้มาเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ทั้งหมดคู่หน้าให้เป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้า แล้วก็ตัวนี้นะคะ ยังมีในส่วนของตัวหัวเกียร์ที่เป็นหัวเกียร์ e-shifter มาให้นั่นเองนะคะ หัวเกียร์ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ สามารถปรับในเรื่องของโหมด manual ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะได้มาโหมดการขับขี่ทั้งหมด สี่ โหมด สี่ โหมดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น Euro ไฟว์ค่ะ สิ่งที่ได้มาเพิ่มเติมก็จะเป็นระบบตัวตัว เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้นะคะเอ้ย ตัว Auto Start Stop มาให้นะคะ ตัวนี้นะที่เพิ่มมาเป็น Euro ห้านะคะ แล้วก็สามารถปรับปิดในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังเป็นพวงมาลัย ไฟฟ้าแล้วก็หุ้มหนังด้วย แล้วก็เดินด้ายด้วยได้สีแดงนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอ Sync นะคะ จะได้มา สิบสอง นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังให้ไฟ Ambient Light ด้วยนะคะ เป็นไฟต้อนรับที่เป็นลำแสงสีฟ้ามาให้ด้วย คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัว Piano Black จะเป็นสีดำเงาให้นั่นเอง แล้วก็การสตาร์ทรถยนต์นะคะ จะเป็นระบบ Push Start มาให้แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวช่องวางแก้วมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการควบคุมไฟนะคะ ทั้งหมดไฟไฟหน้าทั้งหมดเลยนะคะ เป็นไฟกระบะหลังนะคะ ลูกค้าเนาะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีปุ่มในเรื่องของตัวควบคุมกระจกมองข้าง แล้วก็กระกระจกทั้งหมดขึ้นลงสี่บานที่เป็นไฟฟ้าให้นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ จะอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้นะแล้วก็เป็นหน้าจอที่เป็นดิจิตอลด้วยนะคะ บอกสถานะของตัวรถนะคะ เป็นดิจิตอลนั่นเอง แล้วก็เป็นเมนูภาษาไทยให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่น Stormtrak นะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ขายดีมากๆเลย เพราะว่าออปชั่นมาเยอะมากนะคะ มาเต็มเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้นะคะ เรามีสีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนั่นเองนะคะ จะมีสีเทาด้านหลังนะคะ แล้วก็สีขาว แล้วก็สีอีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำ สีดำนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบสีไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าการจัดไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม ค่ะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเอง เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ เข้ามารับชมช่องจ๊ะเอ๋แล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ โปรนี้ดีมากๆเลย ถ้าอยากทราบโทรเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้จ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ